ไปรษณีย์ยังตาม200นะครับไปรษณีย์ยังตาม200
ไปส่งพักจะไม่เสียอะไร เขาไปที่เขาปรับไป
ถ้าคำเสียอยู่นี่เขาเป็น100
100
แ
แต่ต้องได้เข้าไปคุณครับ
แค่เดียวใกล้นี่ ขี่รถวนเข้าไปก็ได้ข้าวเดียว
ครับผมครับ เอาที่นี่นะครับ
สภ.อุบลรัตน์
เดือนนี้ก็เดือนนี้ครับคนเดือนนี้ รายวันนี้
อยู่ ลาดเราครับพ่อ ครับไม่เลยครับไป
บ่ต้องปรับก็ได้พี่ไปพี่สะดวกตอนไหนก็จับก็ได้มันอยู่ได้7 มื้อ
บ่ว่าเป็นหยังครับ
บ่เสียเวลายางไปดอกพี่
ว่าเป็นหยังครับ เอาง่ายๆแล้วครับ
ท่านได้ดาบ ไหนใบแจ้งสิทธิ์พรบปรับเป็นพินัย อยู่ไหน
ได้ครับ
ผมเห็นออกใบสั่งไม่เห็นออกใบแจ้งสิทธิ์ให้เขาสักคนเลย ไหนใบแจ้งสิทธิ์อยู่ไหน
อยู่ในรถดีกว่า
ไม่ท่านออกอยู่เนี่ยทำไมไม่ให้เขา แล้วมานั่งออกกี่ใบแล้วเนี่ย ฮะ
ใจเย็น
เพราะใบแจ้งสิทธิ์พรบปรับเป็นวินัยอยู่ไหนทำไมไม่เห็นแจกให้เขา
เดี๋ยวขออนุญาตไอ้ปรับใบขับขี่ก่อนนะ
เอาไม่
ไปแจ้งที่โรงพักนะครับแจ้งที่โรงพักนะ
ได้เปิดบริการไหม
เปิดเดี๋ยวคุณอนุญาตแต่ผมนะครับเดี๋ยวคุณ
คุณชื่ออะไรคุณชื่ออะไร
คุณนั่งรับประสั่งก่อนนะพี่นะ
คุณชื่ออะไร
ผมรู้คุณนั่งรับประสั่งก่อน
ไม่คุณชื่ออะไรผมถามคุณชื่ออะไร
ผมไปตรวจที่โรงพักนะ
ไม่ต้องตรวจ
เอาตรวจสอบที่โรงพักนะครับ
คุณชื่ออะไรเปิดเผยใบหน้าหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอรู้จักชื่อหน่อย
คุณนั่งก่อนนั่งก่อนคุณนั่งก่อน
ขอรู้จักชื่อหน่อยได้ไหม
คุณรับประสั่งก่อนนะครับ
มาออกมา
ไม่เป็นไร
ออกมา
พี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
เดี๋ยวรู้จักอยู่พี่
รู้จักกันแหละ
นักรบด่านเถื่อน
เดี๋ยวผมจะร้องเรียนทุกคนเลยเนี่ย
โอเค
นะการที่คุณตั้งด่านเนี่ยเห็นไหม
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คุณคิดว่าคุณตั้งด่านถูกต้องไหม
ไม่เป็นไรนะ
ผมขอทราบชื่อหน่อยผมจะได้ร้องเรียนถูก
เดี๋ยวพี่ไปร้องเรียนเลยที่โรง
ไม่ผมเอาชื่อคุณเนี่ยชื่อคุณชื่ออะไร
เดี๋ยวคุณไปขอที่โรงพักนะในชื่อผม
เอาคุณไม่ได้ชื่อมาทำงานเหรอ
มีผมมีชื่อแต่ผมไม่บอกคุณ
เอ้า
คุณไปเอาชื่อที่โรงพัก
มีชื่อไม่บอกแล้วคุณชื่ออะไรอ่ะ
เดี๋ยวออกบอกมาสั่งเลยเดี๋ยวให้ร้องเรียนเข้าไปไม่เป็นไร
มาใครจะออกให้ผมมา
ที่ไปด่านที่อะไรนะที่อะไรที่เป็นข่าว
ที่ตำรวจจะช็อกอ่ะ
ไม่เป็นไรผมไม่ช็อก
นั่นแหละ เนี่ยการปฏิบัติหน้าที่เขาไม่ให้คุณใส่ปิดหน้าปิดตาขนาดนี้นะ
ผมบังแดดได้ผมบังแดดได้
ไม่เกี่ยวนู่นทำไมเขาไม่บัง
ไม่เป็นไรผม
ทำไมกลัวแดดกลัวผิวเสียเหรอ ถ้ากลัวผิวเสียไม่ต้องมาปฏิบัติหน้าที่
อันนี้เรื่องของผม
ดูน้องเขายังกล้าเปิด
แล้วก็วงจรปิดหน้าด่านไม่มีเหรอครับพี่
มีครับพี่นี่ใช้ผมบริการอยู่
กล้องบอกเอาวงจรปิดครับ CCTV ครับพี่
นี่ เอางี้ก่อนนายดาบคุณชื่ออะไรผมร้องเรียนคุณคนเดียวพอ
ออกไปเลย
นายดาบผมร้องเรียนคุณคนเดียวพอ
อย่ามาจับตัวผมนะ
คุณชื่ออะไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่
การแต่งกายของเจ้าหน้าที่เขาให้คุณทำยังไง
เดี๋ยวพี่ไปที่โรงพักนะ
ไปทำไม
นะไปติดต่อไปถ้าอยากรู้ที่ผมไปที่โรงพัก
เอ้า
โอเคนะเดี๋ยวผม
คุณไม่มีชื่อคุณมาปฏิบัติหน้าที่ได้ยังไง
เดี๋ยวผมทำงานก่อนนะเดี๋ยว
ฮะคุณไม่มีชื่อคุณมาปฏิบัติหน้าที่ได้ยังไง
2 3 6 0 1
ฮะนายดาบ
มาดูตามมาแต่ว่า
คุณไม่มีชื่อคุณปฏิบัติหน้าที่ได้ยังไง
เดี๋ยวเราอย่าจะมาไอ้รบกวนการทำงานผมนะ
ผมต้องการทราบว่าคุณชื่ออะไร
ผมมาในทั้งวันนะเดี๋ยวค่อยดูผมนะ
แล้วน้องเขาไม่บังแดดเหรอ
ไม่เป็นไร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 
นายดาบอย่ามาหาทำแบบนี้นายดาบนะ คุณตั้งคุณก็ตั้งไม่ถูกแล้วคุณออกใบสั่งคุณก็ไม่มีใบแจ้งสิทธิ์ให้เขา แล้วคุณมาออกกี่ใบแล้วเนี่ย ฮะ
แล้วจะร้องทำไมครับ พูดดีๆก็ได้
การที่คุณทำไม่ถูกแล้วคุณมาบังคับใช้กฎหมายกับประชาชนมันถูกต้องไหม ผมถามคุณหน่อยนายดาบ
เดี๋ยว
จุดกวดขันวินัยจราจรเขาให้ทำยังไงบ้าง มาทำลายด่านแม่ไอ้ตัวไหนวะบอกทำลายด่านวะ ฮะ อะไรนะนายดาบ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
อะไรนะมาทำลายด่านคืออะไรนะ
เดี๋ยวพี่ไปที่โรงพักเลย
ไปทำไมโรงพัก
นี่เนี่ยชื่อผมอยู่เนี่ยเดี๋ยวมันเก็บนี่อยู่เนี่ย
ชื่ออะไรชื่ออะไร
เดี๋ยวพี่ ไปผมทำให้
ระเบียบกล้อง CCTV
ชื่ออะไรชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
แล้วก็กล้อง body camera ติดได้
ชื่ออะไรนะ
นายนะมันต้องติดให้ครบทุกนาย
เจ้าต่อไปเกียรตินะครับ
ด่านไม่มีอะไรเลยมีกลวยสองอัน
มี กล้อง CCTV ไม่มีนี่
ผู้คุมด่านใครนะดาบผู้คุมด่านคือใครน้องเอไปถ่าย ป้ายไปหน่อยเดี๋ยวพี่ร้องเรียน ไปถ่ายทะเบียนรถด้วย ถ่ายทะเบียนรถถ่ายป้ายถ่ายเป็นภาพนิ่งนะ ท่านผู้หมวด
ครับผม
ผมต้องการทราบชื่อนายดาบครับผู้หมวด
เดี๋ยวเอางี้พี่เอางี้เดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยว
ไม่ผมต้องการทราบชื่อนายดาบคนเดียว
ผมเรียนท่านผู้กำกับแล้วไม่เป็นไรครับ
โอเค
ครับผม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ใจเย็น
ถ้าตำรวจนินจาแบบนี้อย่าเอามาปฏิบัติหน้าที่ดีกว่า
ไม่เป็นไรครับใจเย็นพี่ใจเย็นเดี๋ยวผมเรียนท่านผู้กำกับทราบครับ
เนาะ โอ้ ผมว่าผมมาเที่ยวผมไม่ได้มา
เข้าใจครับเข้าใจพี่เข้าใจไม่เป็นไร
แม่ ก็รู้อยู่ว่าเทศกาลสงกรานต์เข้าใจอยู่ อุปกรณ์ไม่พร้อม การมานั่งออกใบสั่งก็ไม่พร้อมแต่มานั่งออกใบสั่งเขาจับเขาจับเขา กล้อง CCTV บริเวณนี้ก็ไม่มี ร้อยเวรสอบสวนใครเป็นร้อยเวรสอบสวนก็ไม่มี แต่พากันออกใบสั่งแนะนำให้เขาเดินเข้าโรงพัก มันไม่มีหรอกครับการบังคับให้ประชาชนไปจ่ายมันไม่มีหรอกครับพรบการปรับพินัยคุณก็ไม่แจ้งสิทธิ์เขา ใบสั่งมือใบสั่งอิเล็กทรอนิกส์ใบสั่งความเร็วมันต้องแจ้งสิทธิ์พรบการปรับเป็นพินัยไม่ใช่คุณมาออกใบสั่งแล้วบอกให้เขาเดินเข้าโรงพัก อันนี้ใกล้บ้านป๋านะนี่ผมว่าผมไม่จะไปยุ่งเลยแถวเนี้ยผมขี่ผ่านทุกวันผมว่าผมจะไม่ยุ่งเลยไอ้อุบลรัฐหรือว่าอะไรเนี่ย
อันนี้ ท่านอุกิจหรือเปล่าครับใช่ไหม
ใช่
ขอดูรายชื่อหน่อยได้ไหมครับเปิดให้ดูนิดนึงได้ไหม
ท่าน อันนั้นยศอะไร
เดี๋ยวเข้าใจละบอก
อันนั้นยศ
ยศ พันตำรวจโท
อ๋ออันนี้ผู้หมวด
ผู้หมวดนะเอาเมื่อกี้คุณบอกว่าคุณเป็นผู้ควบคุมด่านไม่ใช่เหรอ
อันนั้นผู้หมวด
หัวหน้า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ร้องเรียนพันตำรวจโทเอา
เมื่อกี้ผมถามอยู่ว่าผู้ควบคุมอยู่ไหมคุณบอกว่าคุณเอง
เดี๋ยวท่านรับผิดชอบเอา
เป็นหัวหน้าด่าน
อ่า นี่ครับมันเป็นอย่างนี้ครับ
เวลาไม่มีพวกผมมาดูแลพวกท่านก็ตั้งกันมักง่ายแบบนี้แหละเอาแบบมักง่ายนี่แหละ นายดาบเก่งๆนี่เปิดหน้าหน่อยนะนายดาบ เปิดหน้าหน่อยอยากรู้จักชื่ออยากรู้จักหน้า
ผมอยู่แดดทั้งวันนะผมไม่ได้ขับรถตลอดผมอยู่แดดทั้งวันเนี่ย
ถ้าคุณคิดว่าการมาปฏิบัติหน้าที่แล้วมันแดดร้อนหน้าดำผมว่าคุณไปทำอย่างอื่นดีกว่าไหม ฮะนายดาบ หน้าน้องเขาจบใหม่น้องเขายังเปิดหน้าเปิดตาแล้วคุณเป็นใครอ่ะ น้องเขาหน้าใสกว่าคุณอีก ผู้หมวดดูการจราจรครับ เหตุผลเพราะนายดาบคนเดียวนะครับ ผู้หมวดดูการจราจรหน่อยครับ การตั้งจุดกวดขันต้องคำนึงถึงความปลอดภัยหรือการจราจรของประชาชนนะครับ ไม่ใช่คุณเรียกแล้วรถติดยาวเป็นกิโลนะครับ นายดาบครับ
นะพันตำรวจ ผู้ควบคุมด่านไม่ได้อยู่ที่ด่านนะครับ
ผู้คุมด่านไม่อยู่ครับ
ไม่ได้อยู่ที่ด่านนะ
แล้วไม่ออกใบแจ้งสิทธิ์ให้เขาด้วยเมื่อกี้ผมมายืนดูนี่ไม่มีใบแจ้งสิทธิ์นะครับให้ใบสั่งแล้วแนะนำเดินไปจ่ายที่โรงพัก
ไม่มีนะครับ
มันไม่มีหรอกครับระเบียบออกใบสั่งแล้วแนะนำไปจ่ายที่โรงพักไม่มีหรอกครับ เห็นว่าตั้งอยู่หน้าโรงพักไงง่ายดีนี่โรงพัก กล้อง CCTV ไม่มีครับ ผู้คุมด่านไม่อยู่ที่ด่านครับ ท่านผู้กำกับมาเองครับวันนี้ อันนี้ใช่ไหมท่านผู้กำกับ ผู้กำกับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พอดีท่านนายดาบเขาเรียกผม แล้วทีเนี้ย
เออ
การออกใบสั่งหรือว่าการพบการกระทำผิดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องมีการแจ้งสิทธิ์
เอาอย่างนี้นะพี่นะคือวันนี้เราเป็นการ
ครับ
เน้นในการตักเตือนนะครับ
เน้นตักเตือน
ใช่แล้วก็คือถ้าก็คือวันนี้การจราจรตรงเนี้ย เราดูแล้วมันไม่ได้หนัก
ครับ
นะครับ ก็จะเพื่อเป็นการตักเตือนประชาชนที่
ครับ
อาจจะบางคนเนี่ยอาจจะ เขาถ้าเราไม่ตั้งด่านเลยเนี่ย คนที่เมาเขาจะขับรถ
ใช่อันนั้นผมเข้าใจผู้กำกับ
นะครับ อ่า
แต่ผู้กำกับดูลักษณะท่าทางผมนะ
อ่า
ผม ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่แล้วก็ นายดาบเนี่ยผมพอผมเจอปุ๊บผมต้องการทราบชื่อทราบใบหน้านายดาบบอกว่าให้ไปหาที่โรงพักอันนี้มันถูกต้องระเบียบตามระเบียบไหมครับให้เอาไปชื่อที่โรงพัก
ตรงเนี้ยเจ้าที่เขาทำหน้าที่อยู่นะบางทีอาจจะ ไม่สามารถจะคุยกับพี่ได้ ในได้แต่ตามที่พี่ต้องการตลอดนะครับเพราะว่า
อ๋อไม่สามารถคุยกับผมได้ใช่ไหม
เอา
ไม่ผมถามท่านว่าทำไมท่านต้องปิดหน้าใส่แว่นตาดำท่านบอกว่ากลัวหน้าดำ
คือนะ
ท่านตากแดด
ต้องมีอุปกรณ์ป้องกันนะ
แต่ท่านผู้กำกับดูน้องคนนี้
เอาเดี๋ยวปล่อยโอเคพี่
น้องคนนี้เป็นน้องใหม่
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับคือช่วงนี้รถเยอะนะ
หน้าตาใสสะอาดมากแต่น้องเขาเปิดหน้าเปิดตาได้อ่ะ
จบใหม่ครับ
แต่นี่ระดับนายดาบอ่ะ
ใช่ผมกลัวหน้าดำผมแสบหน้านะพี่นะ
นี่ระดับนายดาบ
เดี๋ยวจะเอาที่ดู
เปิดโชว์นิดนึงได้ไหมครับ
ดูดิ
ดูเอา
เปิดโชว์ให้เห็นหน่อยครับ
นี่นะเอาถ่ายมาเลย
อย่างนี้แหละนายดาบอย่างนี้แหละ
นี่ชื่อผมนะ
สิทธิชัย
นี่ชื่อผม
เอาอย่างนี้ครับเพื่อความเข้าใจเนาะ
ผมไม่ได้
เราก็มา
กลั่นแกล้งใครนะนี่รหัสผมนี่รหัสผม
ไม่ผู้กำกับคืออย่างนี้
นี่รหัสผม
โอเคครับดีครับดีครับ
นายดาบ ผมบอกว่า
ผมแสบหน้า
นายดาบขอดูใบขับขี่ผมบอกว่ามีแต่ผมถ่ายรูปไว้แต่นายดาบบอกว่าต้องเป็นในแอปถ้าไม่มีในแอปมารับใบสั่ง
คือมันไม่เกี่ยวกับดำไม่ดำ
โอเคก็ไม่เป็นไรตอนนี้ก็ชัดเจนแล้วนะถือว่าเข้าใจตรงกันนะครับนะ
ครับ ทีนี้ นายดา
เดี๋ยว
บยืนยันว่าถ้าผมเอาใบสั่งที่ผมถ่ายรูปไว้ดิยืนยันไม่ได้ต้องออกใบสั่งผมไหม
ไม่ต้องเอาใบสั่งมาให้ดูก่อนไม่ใช่ใบขับขี่นะใบสั่งที่คุณ
ไม่ใช่ไหมใบขับขี่ผมถ่ายรูปไว้อ่ะนายดาบ
เอา
จะต้องออกใบสั่งผมไหมเอาผมถามหน่อย
เดี๋ยวนี้มาดูผมเอามาดูก่อนก็ได้มาเดี๋ยวจะให้เจ้าที่ธุรการดูนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำงานก่อนต่อไปนะ
ก็คือเมื่อกี้เนี่ยท่านผู้กำกับบอกแล้วว่าเป็นการเน้นตักเตือนคนเมา
ครับตักเตือนคนเมา
แต่ผมเนี่ยลักษณะผมมันไม่ใช่คนเมา
ครับครับ
แต่ท่านก็ยังยืนยันที่จะเอาใบสั่งก็แจ้งข้อหาให้ผมมารับใบสั่ง
ครับครับเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยว
อันนี้มันไม่ใช่การใช้ดุลพินิจมันเป็นการ
ครับครับ เอา
บังคับใช้กฎหมาย
เดี๋ยวด้วยกันเดี๋ยวเราว่ากล่าวตักเตือนกันได้เนาะอย่างนี้เนาะ
จริงๆแล้วการว่ากล่าวตักเตือนเนี่ย
ผมไม่เป็นไรเนาะ นั่นแหละเดี๋ยวผมทำงานกันนะ
ถ้าจะให้มันเป็นรูปแบบ
ไม่ ผมแสบได้ผมไม่ใช่หรอก
ไม่
ผมเข้าใจพี่ใจผมนะ
แสบหน้าผมเข้าใจในดาบแต่เวลาประชาชนร้องขอในดาบต้องแสดงตนเพราะว่าประมวลจริยธรรมเขาก็ระบุไว้แล้ว
ผมไม่ได้ว่าไปนะใคร ครับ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  ครับ พอดี อันหนึ่งมันติดเสื้อก่ออยู่นะเดี๋ยวผมทำงานอยู่เนาะเห็นหน้าเนาะ
อันนั้นแหละเข้าใจ
เอาทำงาน
ผู้หมวดจริงๆแล้วว่ากล่าวตักเตือนเนี่ย
ผมทำงานก่อน
ว่ากล่าวตักเตือนมันควรที่จะ
ไอ้พ่อไอ้นกหวีดด้วย
มันควรที่จะมีสมุดว่ากล่าวตักเตือน ที่ผมไปนำเสนอของสภ.อุบลราชธานีท่านผู้หมวดได้ดูไหม
ผมไม่ได้ดูครับไม่เห็น
ขออนุญาตนะพี่นะ
ท่านผู้กำกับครับ
ขออนุญาตรบกวนไอ้ตรงนี้เขาทำงานอยู่นะ
ผู้กำกับ ไม่ผม
นะโอเคโอเคนะ
ไม่เป็นไรพี่
โอเคครับ
เอาเข้าใจตรงกันเข้าใจกัน
ขอบคุณผู้กำกับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับครับครับ เอายินดีที่โปร่งใสโปร่งใสนะครับ
โอเค ผู้กำกับ
ให้บริการประชาชนนะครับ
ถ้าอยู่ดีกรณีว่ากล่าวตักเตือนนี่ผมอยากให้มีสมุดว่ากล่าวตักเตือน
ได้ มาแต่ว่า
มันจะได้ดูดี
วันนี้รถมันติดเยอะนะ
ใช่มันติดเพราะนายดาบเมื่อกี้เนี่ย
เราก็ต้องว่าทางวาจา
เมื่อกี้ผมขี่มารถไม่ติดนะเนี่ยนายดาบถ้าไม่รถติดนะ
พี่ไม่เป็นไรขอบคุณมากผมไม่เป็นไรครับ
โอเค
ให้ความเคารพอยู่ผมให้ความเคารพพี่เหมือนกันเพราะผมก็เห็นผมเห็นพี่อยู่
ไม่ผมไม่ได้มีปัญหากับท่านนะผมไม่ได้มีปัญหากับท่าน
ในโทรศัพท์ผมเห็นพี่อยู่เห็นเรื่อยอยู่
ผม จริงๆแล้วผมอยากให้มันถูกระเบียบ
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องครับ
ไอออกใบสั่งนี่ผมไม่ได้ว่านะ
ยัง ครับครับ
แต่การออกใบสั่งเนี่ยในเมื่อพรบปรับเป็นพินัยเขาออกมาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
ท่านต้องแจ้งสิทธิ์เขาไม่ใช่
แต่ก่อนมันมีอยู่ครับแต่ที่นี่พอดีอยู่ในรถแต่มันมีอยู่เคยแจกไว้ด้วยนี่แหละนี่แหละ
นั่นแหละ คือถ้าท่านทำพร้อมทำถูกต้องเนี่ยผมก็ไม่ได้มีปัญหานะ
ครับเข้าใจเข้าใจ
มันหมดเข้ามาเกมเลย
ครับผม
นั่นแหละ
มันเลยพิมพ์มาไม่ทันพี่เข้าใจว่าผมนะพี่เข้าใจ
โอเค ถ้างั้นก็ผมลาแล้วครับลาแล้ว
โอเค
ครับผมขอบคุณท่านสารวัตรโอ้โหสารวัตรมาดูเองเลย
อ๋อที่สารวัตรที่ควบคุมวันนี้ใช่ไหมครับพี่
ท่าน
ไม่ครับออกตรวจเดี๋ยวกลับไปท่านผู้กำกับอยู่ครับ
อ๋อเหรอครับแล้ว
อ๋อ โอเค ไม่เป็นไรก็แค่นี้ก็ตามนั้นนะ เดี๋ยวท่านได้เอาใบแจ้งสิทธิ์มาแล้วใช่ไหม
มาแล้วครับผมที่มันหมดพอดีเลยเขาให้เขามา
เดี๋ยวผมจะให้ดูใบแจ้งสิทธิ์นะครับ
ครับผม
กรณีการปรับเป็นพินัยเนี่ยมันจะมีใบแจ้งสิทธิ์จริงๆแล้วท่านสามารถแบ่งเป็น3ส่วนได้นะมันประหยัดกระดาษ
เพ
ราะว่าสภ.อื่นที่เขาทำนะเขาทำเป็นกระดาษเล็กๆแต่มันก็สามารถอ่านข้อความได้ใช่มันสามารถอ่านข้อความได้
นี่ผมมันไม่ได้ยอดนี่
มันอันนี้มันเปลืองกระดาษนี่มันเปลืองกระดาษครับยังไงก็ฝากท่านด้วยแล้วกันโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ